อ่าสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในเกม Line CookieRun นะครับ ก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งสำหรับ วิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์นะครับ ก็ ในสัปดาห์นี้ก็จะมาวิ่งใน episode หนึ่งนะครับสำหรับตัวมิสเตอร์ฟาซอลาทีนะครับ ใช่หรือปะเดี๋ยวดูก่อนนะ อ่าใช่นะครับมิสเตอร์ฟาซอลาทีนะครับ ก็ มาเล่นใน episode หนึ่งเพราะว่าในสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยผมวิ่งใน episode สองไปนะครับ ครั้งนี้จะมาวิ่งใน episode หนึ่งนะครับ อ่ะก็เหมือนเดิมนะครับเซตเหมือนเดิมเลยนะผมเล่นมาตั้งแต่ผมเล่นเซตแรกอะ่ะเพราะว่าเซตแรกที่ผมเล่นนะก็คือถ้าเป็นคุกกี้รสกล้วยเนี่ยเซตแรกที่ผมเล่นนะครับ ก็จะเป็นคุกกี้รสกล้วย สัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์เลี้ยงของมันเลยอะนะครับ ก็คือตัว The Banana Lion นะครับ ถ้าเกิดใครที่อยากจะไปดูคลิปเก่าของผมเนี่ย เข้าไปดูได้ใน channel ของผมใน playlist playlist ของผมอะผมสร้างไว้อะนะครับ เข้าไปดูได้นะครับ อ่ะไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปวิ่งกันเลยเนาะนะครับ ใน episode หนึ่งนะครับ อ่ะ มาก็กด fast start ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจะเก็บได้กี่เหรียญนะครับ โห Special Force รีบมาไปหน่อยอ่ะ น่าจะมาด่านหลังๆ อ่า คือ bonus time นะครับ โหยดีนะเมื่อกี้ผมยังกะจังหวะได้อะตอนที่ item มันเสกพอดีอะ ที่เป็นเหรียญความเร็วแสงอะนะครับ เพราะว่าการวิ่งความเร็วแสงแบบลอดห่วงอะบางทีแบบ มันกะจังหวะไม่ค่อยจะโดนห่วงอะนะครับ ตอนนี้หมื่นกว่าเหรียญละ อ่าชีสเค้กมานะครับ อย่างน้อยอะครับ ถ้าเกิดเราวิ่งเก็บเหรียญเนี่ย อย่างน้อยเราต้องภาวนาขอให้ชีสเค้กมาครับ เพราะว่าถ้าไม่มาบางทีเราก็ได้เหรียญไม่ค่อยเยอะไง คือได้เยอะมันก็ได้เยอะแหละครับ แต่พอชีสเค้กมาโหยิ่งได้เยอะใหญ่อะนะครับ อ่ะเข้าสู่ด่านเก้าละ ตอนนี้ก็เหรียญสามหมื่นหก อ่ะผัดสองนะครับ คุกกี้ช็อกโก้ครีมเนย ขึ้น bonus time รอบที่สองนะครับ โหเสียดาย ถ้าเลือดมันน้อยนะ คงได้ขึ้นโบนัสหมีอ่ะนะครับ เหรียญก็ได้ตังค์เยอะกว่านี้ อ่า อันนี้ถือว่าดวงดีนะ ชีสเค้กมาทั้งผัดแรกแล้วก็ผัดสอง เลือดจะหมดละ อ่า ตายแล้วครับ มา มาดูกันได้กี่เหรียญ ได้หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเหรียญก็ถือว่าน้อยอยู่เนาะนะครับ ก็ถือว่าน้อยอยู่แต่ก็ไม่น้อยจนเกินไปนะ อืม นะครับ อ่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เดี๋ยวในสัปดาห์หน้านะครับ เดี๋ยวจะไปวิ่งใน episode ห้า ซึ่งจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วนะครับ ที่จะเล่นใน เอ๊ะ ที่จะใช้ตัวมิสเตอร์ฟาซอลาทีนะครับ อ่ะ ก็ไว้เท่านี้กันนะครับ สำหรับวิ่งเก็บเหรียญประจำสัปดาห์ในสัปดาห์นี้นะครับ อ่ะ ก่อนส่งท้ายไปนะครับ ก็ ผมก็มีเรื่องประกาศ มาบอกนะครับ ก็มีเพื่อนๆหลายคนเนี่ยถามมันเข้ามาแบบ เหมือนบางคนก็ยังถามผมอยู่นะว่า เออพี่ครับ พี่ครับ ตกลงว่า CookieRun ภาคเก่าเนี่ย มันจะมีอัปเดตไหม ซึ่งผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับว่า อันนี้ผมก็ยังบอกการันตีไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับว่า CookieRun ภาคเก่าเนี่ย มันจะมีการอัปเดตหรือเปล่า เพราะว่า คือมันยังไงอะ คือทางเกาหลีอะเขาไม่เขาไม่มีการอัปเดต patch ใหม่ ไม่มีการอัพใหม่ ไม่มีไม่มีคุกกี้ตัวใหม่เลยนะ เพราะว่าทางเซิร์ฟไลน์เนี่ยเขาจะไปเอาจากเซิร์ฟเกาหลีมาอีกทีไง เพราะว่าทางไลน์เนี่ยเขาซื้อลิขสิทธิ์มาจากเกาหลี ซื้อ ลิขสิทธิ์เกมเนี้ยมาจากเกาหลีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกาหลีมันไม่มีอะไรอัปเดตอะ เซิร์ฟไลน์ก็จะไม่มีอัปเดตตามไปด้วยอะทำให้แบบมันดูน่าเบื่อไงนะครับ ภาคภาคเก่าเนี่ยนะครับ แต่ก็มีหลายคนแบบ หันไปเล่น Oven Break กันเยอะแล้วนะ ไอ้ภาคเก่านี่คือแบบหลายคนก็เลิกเล่นไป หลายคนก็ไปเล่นภาค Oven Break แทนนะครับ แต่หลายคนก็บอกว่าภาค Oven Break ไม่ชอบ หลายคนก็บอกว่า ชอบภาคเก่ามากกว่า เพราะว่าภาคเก่าผมว่ามันสนุกกว่านะ เออ นะครับ อ่ะ ก็ฝากไว้ตรงนี้กัน ก็ผม ขอพูดซ้ำอีกทีนึงว่า ผมบอกไม่ได้จริงๆ ผมไม่รู้ คือไม่ได้บอกว่าบอกไม่ได้หรอกครับ คือผมไม่รู้จริงๆ เพราะผมไม่ใช่ จี เอ็ม ไงนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่ะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ